ต่อ เห็นผมเหรอ
เห็น
เห็นใช่ไหมก็อยากจะบอกว่า
ก็ไม่เห็นนะคะ
ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่กับ ว่าที่นางเอก MV ของผมคนแรกนะฮะโพสต์มาทางนี้หน่อยฮะ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่อยิมค่ะ
เออยิม
ชื่อยิมเจ้า
ชื่อยิมเจ้า
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้จะได้เป็นนางเอก MV ผมตั้งแต่แรกแล้วแต่แกบอกว่าเนื่องจากพระเอกหล่อเกินไปเดี๋ยวเล่นแล้วจะหลงรักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอบายดีกว่าผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรเราก็โอเคเดี๋ยวร่วมงานกันงานหน้าอะไรอย่างงี้
งานหน้าอาจจะแบบนางเอกมีเยอะอะไรเงี้ย
นะก็เลยเป็นที่มาของที่ผมต้องไปเลือกอีกคนหนึ่งซึ่งเอาเป็นประเด็นด่ากันอยู่วันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้เห็นกันนะครับอีกไม่นานกับ MV ของเพลงเธอทำให้ฉันอ่อนแอซึ่ง บอกกันว่า location ที่ผมไปเลือกมาแต่ละที่เนี่ยผมไปเลือกด้วยตาตัวเองแล้วไปมาประมาณ3ครั้งนะฮะ ซึ่งให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยผมก็พยายามกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกแน่นอนเกือบเช้าทุกวันเพื่อให้ผลงานนี้ออกมาดีที่สุดเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะแล้วก็อย่าได้คิดไปเองอีก